ทำไมมันเข้านานจังวะ โอเคครับผม สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมบาลอส หลังจากที่หายไปนานขอโทษนะ เป็นช่วงที่ผมสอบพร้อมกับเอ่อ เป็นช่วงสมัครเรียนพอดีนะครับผมของเอ่อมหาลัยผมนะฮะ ก็ยุ่งๆนิดนึง แต่ไม่ทิ้งทุกคนไปไหนแน่นอน วันนี้อยู่กับ map The Mimic นะ Mimic นะครับผม Mimic โอเค ก็ดูจากรูปแล้วน่ากลัวอยู่นะครับ แล้วก็ผม ได้ทำการหยุด stream ไปพักหนึ่งนะครับ เนื่องจากใช้อินเทอร์เน็ตพอสมควรเลย เดี๋ยวผมอยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยติดตามแล้วกดกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ เผื่อวันไหนมีคอมเรามา stream แล้วก็พูดคุยกันดีกว่า โอเคไหม มองหน้าหาเรื่องเหรอ ตะคริวกินไงทำไม มีปัญหาเปล่า เน็ตกู <laughs> ขวด เตือนเกมไปก็ประกอบไปด้วยไฟกระพริบและไฟกระโดด อะไรอ่านไม่ทัน อันนี้คือผมปรับกราฟิกต่ำนะครับ เพราะว่าเน็ตผมค่อนข้างจะดีพอสมควรเลย แบบ นะฮะ นะครับ เสียงเหี้ยอะไร In anybody there แปลว่าเออบาลอสเขาเขียนว่าบาลอสหล่อมากเลยนะเนี่ยฮะ ผู้ติดตามจะต้องขึ้นแสนภายในวันนี้แน่นอนอะไรแบบนี้ว่าจะเหี้ยอะไรเปิดประตู ไม่มีประตูอ้าว อ้าวเย็นแล้วกูทีนี้อะไรเนี่ย โอ้ นี่มันรูปถ่ายของ หญิงเยาเบาเย แล้วกูทำอะไร ฮะ นี่เหรอกุญแจ I had her she likes to see me fall don't she แปลว่านะครับ คนเราเนี่ย เกิดมาแล้วนะครับ ก็ต้องมากด sub ให้ช่องบาลอสนะครับผม นะฮะ อันนี้เป็น เอ่อ ซับไทยแท้จริง อันนี้มันยังไปใส่ ต้องกี่นะมันยังไปทางไหนยังมาปล่อย ลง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 กูจะติดตามเดี๋ยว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 กูได้กุญแจมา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 ได้กุญแจกุญแจกุญแจ ไม่ใช่กูก็เกมอีก เปิดประตู เอาเปิดประตู โอ้ ห้องอะไร กูต้องไปไหนต่อ เอาแล้ว ปิดประตูได้ไหม อะไรวะ If one happen again I promise to คือทั้งหมดนี้เขาเขียนถึงแบบว่าแบบ เออ บาลอสเนี่ย เอาเชี่ยแล้ว ปิดประตู เอาปิดไม่ได้กู เอาแล้ว อ๋อเข้าไม่ได้เหรอ มับนั่นไงกูจะไปทางนั้น ฉันวิ่งมาแล้ว ห้องนั้นมีอะไรยังไม่ดูเลยโอ้โห นี่ไงประตูตรงกลางไม่ปิดได้เปิดแล้วไง บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายนะเชอรี่ <laughs> ผ่านสบายอ้าว ทุกคนอันนี้เป็นภาษาเอ่อญี่ปุ่นนะครับเขียนว่า พวกเขาวิ่งเหมือนกันกับคุณฮะ พวกเขาที่ว่านี่คือใครอย่างนั้นเหรอ คุณกำลังพูดถึงอะไรอยู่ ผมอะ ขนลุกค่ะกระปูเอ้ยหน้าหนาวแล้วนะครับก็ อย่าลืมนะฮะ อย่าลืมเอ่อ ใส่เสื้อกันหนาวห่มผ้าแล้วก็กินข้าวอาบน้ำด้วยนะครับ หน้าหนาวผมรู้ว่าใครบางคนไม่อาบเด็กน้อยนี่แหละดูช่องผมแล้วไม่อาบน้ำหน้าหนาวอ่ะใช่ไหม กูก็ไม่อาบ กูใจเหี้ยเมื่อกี้ผมทำฟอร์มนะผมไม่มีวันตกใจหรอกจริงๆขนลุกค่ะกระปูเอ้ยนะฮะเพื่ออรรถรสของคนดู อุ๊ย โหแล้วนั่งแบบเหมือนสุคุนะมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อะไร เขาคือทำอะไรกันเหรอ ไม่แห่นะ ช่องไหนอันนี้ความดิ ได้ได้ได้ เปิด สบาย ผมเคยฟังเรื่องเล่าของเขานะครับเขาเป็นเอ่อเหมือนเป็นปู่ทวดของผู้เล่นนะครับผม รอการปล่อยผมไปฟังจากช่องช่องหนึ่งมาผมจำชื่อช่องแกไม่ได้แกภาคไทยนะครับ เอาแล้ว เสียงดวง นะฮะ นะครับ ขวาร้ายซ้ายดีนี่เป็นซ้ายนี่หวะขวาร้ายซ้ายดีก็ต้องตรงใช่ไหม มันก็ชัดอยู่แล้วปะวะ อะไรอะเปิด เอาแล้ว ขนลุกคากระปูเอ้ยกูต้องตามหาวิญญาณ กูเสียวมันแบบอยู่ดีก็มุดประตูมามากเลยกูปิดไว้ก่อน อ่าเวลาที่แบบเดินงงๆมานะครับเราก็จะงงว่าเอ๊ะเอ๋ กูจะไปทางไหนแม่งมีอยู่สี่ประตู ขวาร้ายซ้ายดีไปทางไหนดีวะ อืม แดงๆคืออะไรไม่รู้ปิดไว้ก่อนเลยกูกลัว เลือกเก็บลิขสิทธิ์กูมาอุ๊ยอะไรอ่ะ วิดีกว่าทางเมื่อกี้นะ ทางเมื่อกี้นี่คืออะไรไม่รู้แดงๆนะไอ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 ชมพูชมพูอ่ะวิญญาณเหรอ อ๋อตอนนี้เธอมาอยู่บนมือของเราแล้วนะผีเสื้อ The place in real she create it Jason Jason โอ้ Jason คือใครฆาตกรอย่างเงี้ยเหรอ อ่า ปิดประตูก่อนขนลุกคักอะปูเอ้ยเอา ทะลุประตูได้ อะไรวะ อุ้ยเหี้ยอะไรวะ หลุดคำหยาบขอโทษด้วยนะครับเป็นคนจริงๆเป็นคนไม่พูดคำหยาบนะครับ อ่าอีกแล้ว รอบนี้แหละกู ไม่ใช่ขนลุกแล้วนี่ขนหมอน ฉันหวังว่าฉันจะเปิดถูกประตู เอ่อ By the time you are reading this it might have been too late. She already got to the others too. I was the last one. I don't think I'll make it out all either. Your friend ใครล่ะอ๋อเพื่อนของฉันใครล่ะ เพื่อนของฉัน คนอลุคะปูเอ้ยเพื่อนกูอยู่ในน้ำ ไม่ใช่ นี่ไงก็ผ่านแล้วนี่ไง Blue Spirit Blue Spirit นี่เป็นไอ้นี่ไหมทุกคนเป็นเอ่อเขาเรียกว่า ผีเสื้อสีน้ำเงินใช่ไหม มันมีอยู่สองแดงอ่ะเราเข้าแดงนี้ต้องไปแดงนี้ต่อเหรอเดี๋ยวค่อยเสี่ยง เปิดประตูอุ้ยเขาเชื้อเชิญเดี๋ยวเก็บเก็บก่อนนะ เฮ้ยน้องไม่ต้องร้องฮีโร่มาแล้วฮีโร่มาแล้ว โทษทีวันนี้พี่เร็วต้องไปไหน แถวข้างบ้านกูมีนะรูปปั้นเนี้ยเนี่ย โอ้ผีเสื้อ อันนี้คือจบด่านแล้วใช่ไหม อุ้ยอันนี้ก็ง่ายดิ คือโดน jump scare แบบไม่กี่ที เดินตามผีเสื้อไปเหรอคือผมโดน jump scare ไม่กี่ทีผมก็ผ่านเลยอย่างเงี้ยสบาย แนะนำให้เล่น chapter ทูนะครับ chapter ทู เชี่ย ขนลุกคากระปูเอ้ย พุ่มหญ้าแทงตายกูไม่ควรเหยียบหญ้าใช่ไหม เฮ้ย เปรตู เปรตู จะไม่ยืดเยื้อนะเพราะกูจะต้องผ่านแล้วแหละ เออ มาเป็นเสาขนาดนี้กูคงจะผ่านให้หรอก ที่จริงคลิปนี้ต้องจบก่อนหนึ่งชั่วโมง จริงๆมันจะไม่ขนลุกคักปูเอ้ยแบบนี้หรอก กูได้ยินเสียงอะไรไม่รู้อ่ะ โอ้ทางเดิน ทางมืดกูต้องไปทางนี้ไหมตรงนั้นมืดอ่ะ อ่าอ๋อคืองบปรับปรุงโรงเรียนคือมีอยู่แค่นี้ใช่ไหม ไม่ใช่โรงเรียนที่มันในถ้ำ ว่าโรงเรียน ว้าว อย่าเล่นกันนี้กับฉันนะจอจี้แล้วทำไมประตูไม่ต่างกันวะ มึงสำหรับสไปเดอร์แมนขึ้นหรือไงเนี่ย ทางเข้าบ้านสไปเดอร์แมน กูเชี่ยแม่งตัดมากมึงหลอกกูมึงเป็นยังไงวะมึงมึงมึงคุยกับกูดิ สวัสดีครับผมมาดีนะมาขายกล้วยทอด คุณลูกแค่กับปูเอ้ย แล้วมันหัวเราะหาแม่มันยัง อ่าชัดนะฮะท่านผู้ชมกุญแจอยู่ห้องนู้นนะครับ บอดี้ประมาณมากต้องมา อะไรกับเป็นคนเดียวนะครับ ผมใช้ชีวิตโดยการเอาเนี่ยนะครับนะครับ คนลุกคาตาปูเอ้ย ไปไหนแล้ว อุ้ยเชี่ย มาดิ มาดิ จะมาทางไหน เชี่ยอะไรวะ อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยขนลุกคักอาปูเอ้ยขนลุกคักปูเอ้ยผ่านแล้วผ่านแล้วกูผ่านแล้ว เฮ้ยไม่มีอะไรนะท่านผู้ชม ยอมยอมเป็นคอนเทนต์ขี้กับหลุดเลยควาย